สวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวมาดู วิธีการผสมพันธุ์ปลากัดนะครับ ปลากัดนะครับจริงๆแล้วเราผสมพันธุ์กันนะครับไม่ใช่แค่จ้องตาเท่านั้นนะครับการจ้องตาของปลากัดนะครับคือการเล็งไข่ ให้เขาพร้อมที่จะผสมพันธุ์นั่นเองนะครับ ปลาตัวเมียทุกตัวรวมทั้งคนด้วยจะมีไข่อยู่แล้ว นะครับการจ้องกันด้วยการเห็นกันก็คือการเร่งให้ไข่เขาสุกพร้อมที่จะผสมพันธุ์นะครับ การผสมพันธุ์ปลากัดก็คือการรัดกันนะครับ การรัดของปลากัดนะครับการรัดก็คือการที่ตัวเมียนะครับกับตัวผู้นะครับทำการบีบรัดกันนะครับเห็นไหมครับตัวผู้จะรัด ท้องตัวเมียนะครับแล้วก็ตัวเมียจะปล่อยไข่ออกมานะครับ เม็ดสีขาวๆที่เห็นเลยครับ การรัด การผสมพันธุ์แต่ละครั้งนะครับใช้เวลาค่อนข้าง นานเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับตัวผู้ทั้งตัวเมียจะช่วยกันนะครับนำไข่มาเก็บไว้ที่รังรังก็คือวอร์ดที่เป็นฟองนั่นแหละครับ บางรังก็จะมีไข่หรือไม่มีมีฟองหรือไม่มีฟองก็ได้อันนี้ไม่มีฟองเลยไข่สดๆเลยนะครับแล้วก็ตัวผู้ก็จะพ่นฟอง ตอนที่เก็บไข่เลยนะครับ ปลาที่สมบูรณ์พร้อมนะครับก็คือปลา ที่มีขนาดได้นะผมให้ดูขนาดแล้วก็ท้อง ตัวเมียท้องอ้วนท่อนำไข่ยืดยาวเห็นชัดเจนสีขาวเลยตรงตูดนะครับแล้วก็ ตัวผู้ทำการก่อรังเวลาเห็นตัวเมียเขาจะ คล้ายๆเขาจะกระดีกระดากันนะครับตัวเมียจะมีลายเขาเรียกว่าลายข้างพุงลายชะโดอะไรเงี้ยครับเป็นลายที่ท้องนะครับจะเห็นชัดเจนนะครับ ตัวผู้ก็จะเกี่ยวก่อรังนะครับตัวเมียเดี๋ยวบางครั้งก็อาจจะไข่เองได้นะครับ ทำรังเองไข่เองได้นะครับ ก็คือถ้าเขาพร้อมสุดๆแล้วนะครับ ก่อฟองแล้วก็ทำรังเองนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงครับตัวเมียไข่ไหลแล้วกันนะครับไข่ไหลที่มันไข่อยู่ที่พื้นไข่ตกที่พื้นสาเหตุนี้เกิดมาจากอะไรนะครับ ก็คือส่วนใหญ่ที่ผมเจอด้วยตัวเองนะครับคือเวลาปลาทองแก่จัดๆนะครับแล้วเราไปเปลี่ยนน้ำครับ เขาจะไข่ไหลนะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนน้ำต้องดูดีๆนะครับถ้าปลาแบบหูไข่แบบเป่งๆเลยไม่แนะนำให้เปลี่ยนน้ำนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ สวยงามอันนี้คือฟองที่ไม่มีไข่นะ จะเป็นสีใสๆครับ ไข่จะเป็นสีขาวขุ่นนะครับนี่ครับขาวขุ่นเลย เวลาเสร็จแล้วนะครับก็จะช่วยกัน นี่ครับช่วยกันแต่งรังนะครับตัวผู้นะครับ ช่วยกันเก็บไข่จัด แต่งรังนะครับ ไม่ให้ไข่มันหล่นแบงล่างนะครับ ฟองเนี่ยถามว่าฟองรังเนี่ยสำคัญไหมก็สำคัญนะครับเพราะมันช่วยให้อากาศให้กับลูกปลานะครับแต่ถ้าไม่มีเนี่ยตัวผู้ก็จะเติมตลอดนะครับเติมไว้ตลอดเก็บไข่ขึ้นมาไม่ให้มันจม นะครับ การรัดของปลานะครับ ผมแนะนำนะครับ อย่าทำแบบนี้นะครับ อันนี้ผมทำไว้ให้ดูเฉยๆนะครับ แต่การรัดจริงๆแล้วเนี่ยแนะนำนะครับทำในภาชนะที่ทึบมืดนะครับ ห้ามให้ปลามองเห็นเรา แล้วก็ไม่เห็นปลาตัวอื่นด้วยนะครับ อันนี้ผมทำไว้เพื่อให้ศึกษาเฉยๆนะครับ การผสมพันธุ์ปลาแนะนำให้ทำช่วง ใส่ปลานะครับ ร่วมกันประมาณช่วงเย็นๆนะอาจจะเทียบไว้ก่อนพอช่วงเย็นก็ใส่คู่กัน นะครับ แล้วก็ปิดไว้เขาจะไข่ประมาณช่วงเช้าถึงอาจจะเที่ยงๆเลยก็ได้นะครับ แล้วพออีกวันหนึ่งช่วงเย็นๆมืดๆเราก็มาเปิดดูถ้ามีไข่ เราก็ตักปลาตัวเมียออกได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีปล่อยไว้อีก1วันได้นะครับ แต่อย่าเกิน2วันนะครับ เอาแค่2วันก็พอนะครับ เพราะถ้าเข้าวันที่3เนี่ยมันไม่ได้กินอาหารแล้วครับ ปลาเขาจะไม่สมบูรณ์แหละนะครับ ว่าขุนใหม่ได้แล้วก็ เพาะใหม่นะครับ ตัวผู้จะคอยเก็บเกลี้ยงเลยนะครับ จะทำการเก็บไข่ไว้ที่รังของเขานะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับสงสัยตรงไหนนะครับกับการเพาะปลานะครับ สอบถามได้เลยนะครับใต้คลิปนะครับ หรือว่าในคอมเมนต์ก็ได้หมดนะครับ แล้วระวังอย่างระวังปลาตัวเมียกินไข่นะครับเนี่ยที่ผมบอกอาจจะมีแอบกินอย่างเงี้ยนะครับ กินก็คือว่าที่ผมบอกครับเขาอาจจะตกใจหรือว่า ไม่สมบูรณ์ เพราะว่าเขาใช้พลังเยอะในการไข่นะครับ เราควรจะขุนเขาให้สมบูรณ์นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้ดูทีนึงครับ นะครับ สายพันธุ์ปลากัดมีเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วแต่เราอันนี้เขาเรียกว่ากาแล็กซี่นะครับ ไข่เรียบร้อยนะครับ ให้ดูทีวอร์ดครับผม ไม่มีไข่นี่ครับใสๆ ถ้ามีไข่ก็จะ ขาวขุ่นนะครับ เห็นชัดเจนแบบนี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับ